ครับโปรหนุ่ยโดนแล้วครับผม นี่ ไม่รู้มงใหญ่หรืออะไรครับ มงไหมครับ
มงไหม
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้สละใหญ่ครับสละใหญ่ โอ้ยสละใหญ่ครับ
ไปเลยนะเจ้า ไปเลยเหรอ
ผมเตือนได้ไหม โอ้ยระวังระวังระวัง เอาเลยไหม
เดี๋ยว
เนี่ย โดนเลยครับโดนโอ้ยโปรครับนี่ครับ โปรหน่วยครับผม นี่
เจ้าเจ้าลงมา
โดนเลยครับนี่โปรหนุ่ย <laughs> สวยงามครับท่านผู้ชม อร่อยแล้ว เงียบเหงาตั้งนานนะครับโอ้ยเพิ่งโดนนะครับผม
แต่แรงใช่ไหม
นี่
ป๊อปเหรอ เลยครับ อยู่ไหนนี่
หาสายหมอหมอได้ไหม ฮะ สายหมอ สายหมอ
สาว
นี่นะ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยยอดครับ โอ้ย thank you ครับโอ้ยโปรหน่อยครับโอ้ย
ใส่ลงมาใส่ลงมา
ใหญ่พี่
ปล่อยสายนะ
ครับผมคน ไม่บ่อยเยอะ หลุดเลยครับหลุดเลยครับผม โอ้ย
ครบแล้วนะ
เมื่อกี้น่าจะไซส์นี้พี่
ตรงไหนเราแค่จ้าไม่คิด
เนี่ยข้างหน้านี้เลย
หรอ
นู่นเรือวิ่งเข้ามา ป้อมเดียวเลย ขอบคุณนะครับพี่
ครับไม่ผือไม่ผือ เต็ม
โดนเลยครับโดนแล้วโอ้ยเอาอยู่เอาอยู่พี่เอาอยู่ เอาอยู่อย่าอย่าปล่อยมัน เอาอยู่เอาอยู่
สอง พอๆกันนั้น
ครับ โอ้ ลองลองหลุดมือ
เอา
โอ้ยนานุยเดินแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ไปสอง โลแปดได้
เกือบสองโลพี่
ครับ
ไหวนะ
ไปครับ
นานุยเดินแล้วครับโอ้ย
ยอด ต้องอย่างนี้
อ๋ออ๋อ ไปลองดูว่า นี่ยอดยอดเดียวกันนะ อัดแล้ว เรียกกี่กามา
อ่าโดด
อ้าว อ่าครับผมวันนี้มาครับพี่นุ้ยนะครับผมพี่นุ้ย พี่นุ้ยจัดไปไล่ตัวแล้วนะครับโอ้ย
ครับ
ตั้งมงตั้งบาเซียตตั้งปลานู่นนี่นั่นนะครับผม โอ้
เบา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 
เบาๆก่อนนะครับพี่
เบาๆก่อน
มามามาอีกไหมครับ
<laughs> มามามาสนุกสนุก
เออต้องซ้ำต้องซ้ำใช่ไหมพี่
ต้องซ้ำ
โอ้เหลือเชื่อครับ เหลือเชื่อครับผมเนี่ยดูนะครับท่านผู้ชมยอยอฮอน เห็นได้นะครับผมท่านผู้ชมโอ้ยกลับก่อนนะครับวันนี้วันเที่ยงแล้ว อ่าพอได้อัดกันแล้ว